สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอสมทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการคีย์คัดกรอง ประชาชนอายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ ก่อนอื่นเราเข้าแอป Smart อสมก่อนเนาะ ค่ะ คลิกไปตรงที่เมนู ค่ะ คลิกไปตรงที่แบบคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD นะคะ แล้วคลิกไปตรงที่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายอายุ 35 ปีขึ้นไปค่ะ วันที่ประเมินนะคะ มันจะขึ้นวันที่ปัจจุบันนะวันนั้นนะคะ เราจะแก้วันที่ไม่ได้นะคะ คีย์ 13 หลักของคนไข้เข้าไปนะคะ อันนี้เป็นคนที่อยู่ในคุมรับผิดชอบของเราในหมู่ของเราอยู่แล้วนะคะ ก็จะขึ้นชื่อของผู้ป่วยมาเลยนะคะ แล้วก็อายุเพศ บ้านเลขที่ ที่อยู่มาครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็เรามาคลิกตรงที่ลูกศร ด้านขวามือนะคะ ทีนี้เราก็ทำการบันทึกประวัติ ของผู้ป่วยนะคะ คนไข้คนนี้ยังไม่มีโรคนะคะ มีประวัติการแพ้ยาไหมไม่มีนะคะ ท่านมีประวัติแพ้อาหารหรือไม่ไม่มี ทำแบบประเมินตามหัวข้อที่เขา แต่ละหัวข้อให้ครบนะคะ ค่ะ อันนี้เขาเคยบันทึกไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำหนักขึ้นให้นะคะ 160 เนาะ ค่าความดัน นะคะ อันนี้ความดันตัวบนนะคะ ความดันตัวล่าง ชีพจรนะคะ ระดับน้ำตาลที่เราไปเจาะได้เท่าไหร่ อันนี้ยังลงข้อมูลไม่ครบ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะคะ 83 โอเค 160รอบเอว ยังไม่มีรอบเอวเนาะ รอบเอว 98 โอเค นี้ถัดมาทำส่วนที่ 3 ต่อนะคะ พฤติกรรมสุขภาพ อันนี้เป็นการบันทึกข้อมูลสำเร็จแล้วนะคะ ผลการประเมินคัดกรองสุขภาพเนาะก็จะขึ้นตามนี้นะคะ ก็จะมี แปลผลการคัดกรองสุขภาพพฤติกรรมเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ค่า BMI เท่ากับ 32 ก็คืออ้วนนะคะ อันนี้การแปลผลคำนวณจากการประเมินภาวะสุขภาพ ของอ้วนลงพุง รอบเอว 98 นะคะ นี่เราคลิกตรงปุ่มนี้เข้าไปดูก็จะมี คำอธิบายบอกนะคะ อันนี้ค่าความดันนะคะ อันนี้ก็จะมี คำอธิบายบอกเหมือนกัน ความดันของคนนี้ 120/70 นะคะ ก็คือมีค่าความดันโลหิตอยู่ในระดับปกตินะคะ ส่วนอันนี้การแปลผลระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ คนไข้ได้น้ำตาลในเลือด 174 เนาะ การแปลผลก็จะบอกว่าสงสัยว่าคุณจะเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานรายใหม่นะคะ อันนี้เราต้องแนะนำผู้ป่วย มารับบริการที่อนามัยนะคะ แต่ละหัวข้อนะคะจะมีคำอธิบายบอกว่าเราแต่ละกิจกรรมเราเป็นยังไงมีความเสี่ยงไหมนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพจิตเรื่องหลอดเลือดสมองนะคะ มีทุกอย่างเนาะนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ